สื่อต่างประเทศรวมถึงไทม์นะคะ รายงานข่าวคุณบุ้งทะลุวังเสียชีวิตค่ะ คณะทูตประจำประเทศไทยโพสต์อาลัยเสียใจต่อการจากไปของคุณบุ้งเนติพรค่ะสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ รวมถึงนิตยสารไทม์ค่ะในสหรัฐนะคะ ได้รายงานข่าวไปทั่วโลกค่ะ ถึงนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามบุ้งทะลุวังวัย ยี่สิบแปด ปีค่ะ ผู้ต้องขังคดีทางการเมืองที่ถูกคุมขังในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ รวมทั้งคดีละเมิดอำนาจศาลเสียชีวิตจากอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลันนะคะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นิตยสารไทม์นะคะ สื่อทรงอิทธิพลในสหรัฐค่ะรายงานค่ะว่านักเคลื่อนไหววัย ยี่สิบแปด ปีชาวไทย หรือที่รู้จักกันในนามบุ้งทะลุวัง เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลในกรุงเทพค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เกิดอาการหัวใจหยุดเต้น โดยคุณบุ้งทะลุวังนะคะ ได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ หลังจากได้ทำการอดอาหารประท้วงมาตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ ด้านสถานเอกอัครราชทูตต่างชาตินะคะ หน่วยงานระหว่างประเทศค่ะ และคณะเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย ได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปของคุณบุ้งค่ะ โดยมาร์ค กูดดิ้งนะคะ เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ได้โพสต์ทาง X หรือ Twitter เดิมค่ะว่า รู้สึกเสียใจมากที่ได้ยินข่าวสารจากการจากไปของบุ้งเนติพรในวันนี้ค่ะ ขณะที่ซีเบียเดอร์กาติเยดิฟนะคะ เอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศค่ะ ได้โพสต์ข้อความอาลัยค่ะว่ารู้สึกเสียใจกับการเสียชีวิตของคุณนักเคลื่อนไหวเนติพรค่ะ ที่รู้จักกันในนามคุณบุ้ง ขอไว้อาลัยไปพร้อมกับครอบครัวและคนที่รักของเธอด้วยค่ะ ส่วนคุณโรเบิร์ตโกเดกนะคะ เอกอัครราชทูตสหรัฐค่ะ ประจำประเทศไทยได้โพสต์ข้อความอาลัยนะคะว่าเราเสียใจที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของคุณบุ้งเนติพรค่ะ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนๆของเธอด้วยค่ะ